สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับนินานนะคะ แล้วก็ทีมงานของอบจ.สตูลนะคะ เราลงพื้นที่มายัง ท่าข้ามควายตำบลนาทรอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นโครงการซังเชือกนะคะ ที่เราได้มาลงพื้นที่แล้วก็ทิ้งทุ่นนะคะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็จะนำ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวสักครู่มีบทสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับท่านรองนายกอบจ.สตูลค่ะ ท่านรองทวีศักดิ์แก้วสลัมนะคะ ซึ่งก็จะมาพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กับเราด้วยค่ะ ท่านรองคะภาพรวมของโครงการซังเชือกในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับเฉพาะวันนี้ถ้าวันนี้ก็จะเห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะผู้นำนะพื้นท้องถิ่นนะครับคือเป็นที่จริงเป็นผู้ใหญ่บ้านคือมาฝ่ายปกครองนะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่วิสูตรนะได้ให้ความร่วมมือกับพวกเราเป็นอย่างดีเลยครับ
ค่ะและสำหรับที่มาของโครงการซังเชือกค่ะ ทางอบจ.สตูลเนี่ยมีที่มาอย่างไรทำไมถึงได้ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาคะท่านรอง
ครับ จริงๆแล้วโครงการทำซังเชือกเนี่ยเป็นโครงการที่ทางอบจ.ได้ดำเนินการมาก่อนแล้วนะตั้งแต่ปี 59 นะตอนนั้นเราก็ได้สำรวจพื้นที่แล้วก็ทำประชาคมความต้องการของประชาชนนะที่มี พื้นที่ติดชายฝั่งทะเลนะแล้วก็หาหนทางที่ทำยังไงให้สามารถที่จะมีปลานะเยอะขึ้นมีสัตว์น้ำเยอะขึ้นในบริเวณใกล้เคียงนะที่สามารถทำหากินได้นะก็เลยเป็นทางหนึ่งนะจากบทสรุปต่างๆที่พยายามศึกษาดูแล้วนะลงความเห็นกันว่าซังเชือกนี่อย่าเป็นตัวอย่างหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งเครื่องมือชนิดหนึ่งที่สามารถดึงดูดให้สิ่งมีชีวิตที่ในน้ำนะพวกสัตว์น้ำทั้งหลายแหล่นะจะเข้ามาอาศัยอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องปลาเรื่องหอยอย่างนี้ครับ
แล้วผลตอบรับของโครงการค่ะท่านรองคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีเสียงตอบรับมาอย่างไรบ้างคะ
ครับจากการดำเนินการมาในรอบแรกนะรอบแรกนี่เราก็ไม่คลุมพื้นที่มากมายนักแต่ว่าก็โอเคครับหลังจากได้ทดลองดำเนินการไปนะ ที่สะท้อนออกมาชัดเจนเลยครับทุกพื้นที่ได้ทำซังเชือกนั้นนะจะ มีผล ชัดเจนในเรื่องของเพิ่มประชากรปลานะในบริเวณที่เราสามารถทำประมงโดยเฉพาะเรื่องการ ตกปลานะก็ใช้เบ็ดตกเนี่ยได้นะก็เปิดให้ตกเป็นปกติทุกที่แต่เราก็ห้ามอยู่อย่างเดียวในลักษณะของการ ล้อมอวนอะไรอย่างนี้นะมันจะอาจจะมันทำลายพันธุ์ปลาไปบางส่วน
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับท่านผอ.จรูญชมพูทองนะคะซึ่งเป็นผอ.กองสวัสดิการสังคมของอบจ.สตูลค่ะผอ.คะถ้าพูดถึงซังเชือกเนี่ยซังเชือกคืออะไรคะเป็นลักษณะอย่างไรคะผอ.คะ
ซังเชือกก็คือเป็น เหมือนบ้านปลานะคะหรือว่าปะการังเทียมนะคะ
ค่ะ
ก็คือทำมาจากการใช้เชือกใยยักษ์มาคลี่ออกมาเป็นเส้นเล็กๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกปูนอยู่เป็นฐานข้างล่างข้างบนก็มีเป็นทุ่นนะคะต้นหนึ่งก็มี3ช่วงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เราได้รับจัดสรรมาก็คือ76ชุดชุดหนึ่งก็คือ25ต้น รวมทั้งหมดก็คือ 1,900 ต้นนะคะที่เราจะ ได้มาในปีนี้แล้วก็ลงมาในบริเวณ พื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดสตูลนะคะก็คือพื้นที่4อำเภอที่ติดชายฝั่งนะคะก็มีอำเภอเมืองอำเภอท่าแพอำเภอทุ่งว่าแล้วก็อำเภอละงูนะคะ
ค่ะแล้วโครงการในครั้งนี้ค่ะท่านผอ.คะเราใช้งบประมาณไปเท่าไหร่คะ
ค่ะเราได้รับจัดสรรมาก็หมดก็8,800,000 กว่าบาทนะคะ ในการดำเนินการครั้งนี้นะคะ
ในการทำงานในครั้งนี้ค่ะท่านผอ.ค่ะโครงการซังเชือกของเราเนี่ยเรามีการบูรณาการกับหลายๆหน่วยงานไหมคะมีหน่วยงานไหนบ้างที่เข้ามาให้ความร่วมมือกับเราหรือเราเริ่มกิจกรรมอย่างไรคะผอ.
เราเริ่มกิจกรรมจากการรับฟังความคิดเห็นก่อนนะคะจากสภาพัฒนาเกษตรกรรมของอบจนะคะโดยคณะอนุกรรมการด้านประมงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็คือโครงการซังเชือกเหมือนที่ท่านรองได้บอกเมื่อกี้นะคะเราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็โอกาสที่จะของงบตรงนี้เราก็ขอรับทราบความคิดเห็นจากสภานะคะว่าเห็นด้วยไหม
ค่ะ
ในการที่ว่าเราจะของงบ
ค่ะ
จะทำซังเชือกเพื่อให้เต็มพื้นที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นได้งบประมาณมาเราก็จะมีการทำประชาคมของแต่ละตำบลแต่ละพื้นที่เพื่อกำหนดจุดที่จะวางซังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการกำหนดกติการ่วมกันของแต่ละ พื้นที่นะคะในการดูแลซังนะคะตรงนี้นะคะ เราจะมีการบูรณาการร่วมกันกับประมงอำเภ
ค่ะ
อพื้นที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะแล้วก็อปทในพื้นที่ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดีค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของพื้นที่ถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะสำหรับท่านผู้ใหญ่วิสุทธ์ประกอบนะคะในพื้นที่ชุมชนท่าข้ามควายนะคะ ท่านผู้ใหญ่คะกิจกรรมโครงการซังเชือกเนี่ยมีผลตอบรับอย่างไรบ้างชาวบ้านรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ทรัพยากรของในชุมชนครับเมื่อก่อนเนี่ยทรัพยากรน้อยมากนะครับในการที่เราอนุรักษ์และหวงแหนนะครับ ชุมชนบ้านท่ามควายเนี่ยได้รับโครงการซังเชือกมา2 ปีแล้ว ของปีที่แล้วมา1ชุดนะครับก็70ต้นนะครับแล้วก็ ผลของปีที่แล้วเนี่ย ทำให้ทรัพยากรกุ้งหอยปูปลานะครับในชุมชนนะครับหรือก็เรียกว่าในชุมชนบ้านท่ามควายเรามีที่ใช้สอยในคลองนี้ครับประมาณ3หมู่บ้านมีหมู่1หมู่2และก็หมู่6นะครับหรือก็เรียกว่า คลองเปลียนะครับที่นี่เรามีกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและ ป่าชายเลนนะครับหรือว่ากลุ่มรักคลองเปลียนะครับ ผลที่ได้ตอบรับมาคือเรื่องทรัพยากร กุ้งหอยปูปลาในของปีที่แล้วนะครับ มีจำนวนมากขึ้นและก็สิ่งที่ ประสบความสำเร็จนะครับคือการที่ให้ชาวบ้านมีปากท้องหรือมีแหล่งอาหารในชุมชนได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ของปีนี้นะครับเราลงซั้ง เชือกเพิ่มนะครับเพื่อสร้างปริมาณของสัตว์น้ำนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราสร้างความยั่งยืนของคนในชุมชนเรื่องแหล่งอาหารทางทะเลนะครับ
แล้วมีกฎกติกาอย่างไรบ้างคะในพื้นที่ในชุมชนนะคะเกี่ยวกับการ หาปลาหรือเกี่ยวกับโครงการตรงนี้ค่ะ
เรามีกลุ่มอนุรักษ์นะครับเรื่องกลุ่มอนุรักษ์คลองเปลียนะครับเรามีกฎกติกาประมาณ10กฎนะครับเรื่อง ห้ามเอาอวนมาล้อมซังนะครับห้ามเอา สารเคมีนะครับมาวางที่ซังหรือห้ามดำปลาห้ามยิงปลานะครับในการที่ ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวมาตกปลานะครับคือให้ตกได้อย่างเดียว นะครับแล้วก็ให้ห่างจากซังประมาณ10 เมตร นะครับห่างไปจากซังเนี่ยประมาณ10 เมตรแล้วก็ทำให้เราเพิ่มปริมาณของสัตว์น้ำได้มากขึ้นครับถ้าติดต่อชุมชนนะครับก็เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับการท่องเที่ยวและศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านท่าข้ามควายนะครับและเบอร์โทรนะครับก็087ครับ479 2904ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมในชุมชนนะคะท่านผู้ใหญ่คะสุดท้ายแล้วฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสตูลในวิถี New Normal แบบนี้ก็คือต้องดูแลมาตรการนะคะ ฝากถึงคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ สตูลนะครับสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับผมเชื่อนะครับว่าวันนี้สังคมเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในชุมชนเรานะครับหรือในจังหวัดสตูลเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของชุมชนเราทำให้ สร้าง ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ให้กับชุมชนของทั้งจังหวัดสตูลได้นะครับก็ยินดีต้อนรับจังหวัดสตูลนะครับผมเชื่อนะครับว่า ความสมบูรณ์ความยั่งยืนของจังหวัดสตูลเนี่ยยังมีและก็ทำให้สามารถสืบทอดให้ถึงกับลูกหลานได้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กับท่านสจ.พลากรเกาะกลางค่ะสอบจ.ในเขต2อำเภอทุ่งว่าค่ะสจ.คะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
ครับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับก็ทางสปจหรือว่าอบจสตูลตอนนี้ครับได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่ทุกเขตนะครับในจังหวัดสตูล
ค่ะ
ก็ช่วยเหลือถุงยังชีพ
ค่ะ
โฮมคิวนะครับ
ค่ะ
คือ ด้วยสถานการณ์โควิดมีการช่วยเหลือมาตั้งแต่ต้นนะครับทางอบจ.ได้มีการช่วยเหลือมาตั้งแต่เริ่มแรกจนมาเนี่ยสิ้นปีนี้น่าจะหมดเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ บรรเทาลงนะครับ ครับด้วยความห่วงใยจากสปจ.ครับทุกคน
ค่ะ ค่ะก็มีการลงพื้นที่ไปแจกจ่ายตาม HQ นะคะเป็นถุงยางชีพนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจกับท่านสจด้วยสำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่อำเภอทุ่งหว้าเนี่ยมีพื้นที่ที่ติด ทะเลพื้นที่ไหนบ้างคะ
ครับ ในส่วนของผมที่ดูแลนะครับอำเภอทุ่งว่าก็มี3ตำบลนะครับตำบลนาทอนตำบลทุ่งบัวหลังตำบลขอนคลานนะครับ ในส่วนของตำบลนาทอนที่ติดพื้นที่ชายฝั่งก็ หมู่ที่1ครับหมู่ที่2หมู่ที่4หมู่ที่6แล้วก็หมู่ที่7นะครับ
ค่ะ
ส่วนตำบลขอนคลานก็ทั้งตำบล ตำบลทุ่งบัวหลังก็ทั้งตำบลนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วในช่วงของวิกฤตโควิด -19 แบบนี้สำหรับโครงการซังเชือกที่เราลงพื้นที่ในวันนี้ค่ะมีส่วนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้หรือเปล่าคะ
ก็คือทางอบจ.เมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
จะมีนายทุนมาเป็นผู้ลงทุนแต่ว่าณตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ครับทางอบจ.ก็ให้ชาวบ้านเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นคนทำเพื่อกระจายรายได้ครับให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนให้กับตำบลของเราครับ ก็ขอขอบคุณไปทางอบจ.มาณโอกาสนี้ครับผม
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งการกระจายรายได้ลงสู่พื้นที่ในทุกๆพื้นที่นะคะแต่ว่าเราวันนี้เรามากันที่ท่าข้ามควายนะคะแล้วท่านสจมีอะไรจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับนะคะ
ครับอำเภอทุ่งว่านะครับในส่วนของผมก็คือตำบลนาทอนตำบลทุ่งบัวหลังตำบลขอนคลานนะครับอาจจะเป็นตำบลเล็กๆอำเภอเล็กๆใน จังหวัดสตูลนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังก็ถ้าเกิดได้มาในพื้นที่ ก็จะได้เห็นความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนก็คือมา นั่งเรือออกไปอะไรแบบนี้ครับคือจะได้เห็นความสวยงามความสมบูรณ์แบบของ
ค่ะ
ธรรมชาติ ก็หมู่สี่ก็ถ้าเกิดช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาประมาณนี้ครับก็จะมีปลาโลมาสีชมพูขึ้น
ค่ะ อืมสวยงามเลยนะคะ
ที่หมู่สี่บ้านวังตรงตรงนี้ครับตำบลนาทอนอำเภอทุ่งว่าครับ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวหรือว่าอยากมาลงพื้นที่ สามารถติดต่อหาผมได้เลยครับผมตาม Facebook ก็พลากรก่อกลางเป็นภาษาไทยเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทร 095 039 4959 ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านสจค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ